สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ พบกันกับ Maneater Truth Quest กับน้องหลามนะคะ เป็น episode ที่สี่แล้วเนาะ ก็นี่ก็คือแบบเล่นต่อเลยเนาะ แต่ว่ากลัวแบบ episode ถ้าเกิดต่อจาก episode สามแบบเล่นยาวๆมันจะยาวเกินไปก็เลยแบ่งๆนะคะ ก็อันนี้กำลังยังติดใจอยู่ ก็เลยเออเดี๋ยวจะไปลุย quest ต่อ แล้วก็กำลังดูอยู่ว่า เออจะไออาหารเขียวๆจากไหนอ่ะจะจำไม่ได้เหมือนกัน ไอเขียวๆเหมือนจะต้องไปล่า ถ้าจำไม่ผิดจะไปล่าปลาแบบโดยเฉพาะมันน่าจะอยู่ในถ้ำด้วยนะ แต่ไม่เป็นไร เอาไปผิดทาง เดี๋ยวเราไปลุย quest ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ถ้าเจอเขียวๆเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ หรือว่ามันต้องกินคนเนาะ ไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าจะเดี๋ยวลุย quest กันก่อน อุ้ยอะไรอ่ะ
Now we see what the N W O's been hiding.
อืม เขาบอกว่าตอนนี้เราเห็นแล้วนะว่า
Inside sources have ascertained its name,
เอ็น ดับเบิลยู โอซ่อนอะไรไว้
Moloch.
มันมีโครงการลับด้วย
This devious aquatic bioweapon is designed to disperse a mist of viral particulates,
โอ้ เหมือนกำลังแบบ
a potent combination
จะทดลองทดสอบพวกเอออาวุธ
of Ebola,
ไบโออยู่
anthrax, and Lassa fever. Within weeks, it will spread from Port Clovis to infect the entire world.
อื ม แล้วมันก็ จะเป็นเหมือนไวรัสนะคะ
Then, Big Pharma will reveal that they've developed a vaccine.
อืม
The price?
บอกว่า
Every country must submit to the insectoid project.
ก็ จะมี บริษัทยาอันนึงไว้บอกว่า เอ้ย มีทางออกให้อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เหมือนแบบ
We must stop them before they can implement their demonic program.
สร้างเชื้อไวรัสมาแล้วก็แบบคัวกันอะไรอย่างนั้นแหละ ประมาณนั้นนะคะ ก็เหมือนว่าหัวกันแล้วก็ทำให้ เออได้ของรางวัลอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปก็คือ โอ้ยจะได้ Atomic Tail แล้วว่าโอ้ยจะน่าจะสู้ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำ quest นี้ก่อน ดีไหม โอ้ยนี่ไง quest เอา เนี่ย quest เอาเขียวๆอ่ะ โอ้เราต้องไปทำ quest อะไรแบบนี้เนาะ ใช่ไหม ใช่ ต้องไปทำ quest อุ้ยนี่อะไรอ่ะ โอ้ยอะไรอ่ะ น่าไปเก็บเหมือนกันนะ ไปไหนดี เราควรไปไหนก่อน เดี๋ยวไป อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยอันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ไปลุยอันนี้ แล้วเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไปชะแวบแวบแวบแวะเที่ยวหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไป quest หลักก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวไปเราไปเที่ยวกัน <laughs> เราจะไปเที่ยว แต่ว่า ว่าแต่ quest มันอยู่ส่วนไหนของโลก เมื่อกี้แม่บ้านยังไม่ได้กด tag อีกก็ว่ากดไปแล้วไม่ใช่หรอ ทีก็งง งงทาง โอเค ลุยลุยลุย จะสู้ไหวไหม หรือเราควรจะไปเก็บ quest อื่นมาก่อน อืม ยังไงก็ไม่พอ up อะงั้นเดี๋ยวแม่บ้านไปเอาเก็บเขียวๆก่อนดีกว่า ไปทำ quest เขียวๆกันก่อนเนาะ
Don't want to alarm
แล้วก็เดี๋ยวไป ล่าอย่างอื่นด้วย
but I have reason to believe I'm being spied on by the Pakistani government.
แล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปิดท้ายด้วยการสู้กับไอตัวนั้นน่ะ ตัวอะไรสักอย่างอะ
Just an update. I performed my own technical surveillance countermeasures and didn't find any bugs, hidden cameras, or G P S trackers.
โอ้ยตัว ใหญ่ขึ้นแล้วอะ เพราะว่าเราเวลสามเจ็ดแล้ว เหมาะให้เรา คอนซูมว่า อยากมีไฟปล่อยออกมาจากตัวจังจะเป็นยังไงนะ งำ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 ไปแหละ วี วี โอเคเดี๋ยวขอถ้าดู quest ตรงนี้จะปลอดภัยไหมเนี่ย นี่อยากได้อันนี้แต่อาจจะต้องกลับไปที่เดิมก่อน นี่นี่นี่ track quest เลย อยู่ส่วนไหนของโลกดีกว่า โอ้อยู่นู่นอยู่คนละ map กันอะถ้าถ้าดูไม่ผิด มันมันอยู่คนละ map กันเด้อ เดี๋ยวนะ มันบอกว่าเราต้องหา อืม เหมือนให้ทำให้ครบเกือบครบแล้วจะไป โอ้ยมันจะไปครบได้ยังไงเนี่ย ก็คืออ๋อไฟล์เอา ก็คือให้ทำ quest ให้ครบอะแหละ ง่ายๆบางอันแม่บ้านทำไม่ครบนะคะเพราะว่า quest มันยังไม่ครบไง โอ้ย Atomic Head โอ้ต้องทำ landmark ให้ครบก่อน นี่นี่นี่ landmark ที่นี่ถ้าอยากได้หัวต้องทำ landmark ให้ครบ อืมพูดยากเลย งั้นเดี๋ยวเราไป fight เลยละกันเนาะเพราะว่าแม่บ้านน่าจะทำไม่ครบแล้วเดี๋ยวแม่บ้านจะต้องหา landmark ให้ครบด้วยนะคะของที่นี่เพื่อที่เดี๋ยวเราจะได้เออไอ้นี่กันเราจะได้เก็บ atomic ให้ครบอ่ะนั่นคืออ่าฮะส่วนไอ้เขียวๆเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเดี๋ยวค่อย ยังไม่รู้หาจากไหน เออแล้วอ้าวแล้ว quest มันให้ไปไหนวะเนี่ย จริงจัง quest ได้ไปไหน โอ้ไปนู่นโอเค ทางนู้นเลย อ่ะได้ไป ลุย แล้วเดี๋ยวระหว่างทางก็จะเก็บ landmark ไปด้วยนะ เออ เนี่ยเดี๋ยวจะคอยหาแลนด์มาร์คไปด้วย
This instantized protein makes a great between-meal supplement,
เลย จะได้ ให้ครบครบเฮ้ย นี่อะไร แลนด์มาร์คป่ะ
giving the shark the energy she needs to put on serious mass.
นี่นี่แลนด์มาร์คชวิงสองอันแล้ว
Don't be fooled by this elaborate diorama.
โอเค
The real horrors
เดี๋ยวนะ
are buried deep underground.
คิดไปเองหรือเปล่าว่า นี่มัน Area ห้าสิบเอ็ด ก็คือ เดี๋ยว
The enemy is thwarted by the force of righteous truth and must return again to plotting and scheming.
ยู เอฟ โอ ยานยูเอฟ โอทุก คน อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย เอ้ยเอ้ยเออโอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค มีแลนด์มาร์คตรงไหนอีกนะ แต่ก็ดูเหมือนไม่ค่อยหาไม่ค่อยยากเข้าอันเก่าแล้วมั้ง ไม่รู้ แต่ก็พยายามจะพยายามหาเนาะ เราจะได้ออโตมิกให้ครบๆนะคะ เออ อุ๊ยอุ๊ยอะไรข้างบน อะไรแวบๆ อันนี้ไม่ใช่แลนด์มาร์คอะ แต่ว่าเป็นป้าย ไม่เป็นไร ไหนๆก็มาแล้ว เก็บให้ครบไปเลย ไม่มีแลนด์มาร์คแถวๆเนี้ย อ๋อ อันนู้นที่เราทำลายไปเนาะ เรายังไม่ได้เก็บแลนด์มาร์ค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นอย่าเพิ่งทำลายฉัน ถ้าวายชนทุนทีนี่น่าจะแบบ <laughs> แหลกเป็นโกโก้ครันช์ เราก็จะเสียเลือดนิดนึง อุ้ย อะไร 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 อ๋อ กล่อง กล่องหรือป้าย ป้ายมันหาง่ายกว่าแลนด์มาร์คเยอะเลย โอ้ย เลย เออ ต้องการแลนด์มาร์คค่ะ Give me landmark เฮ้ย น่าอะไร ป้ายแกโอเค โอ้โห เดี๋ยวนะ แถว แถวนี้มีเรือดำน้ำด้วยอ่ะ โคตรเถื่อน ดูดิ มีเรือดำน้ำด้วยอ่ะ ประเด็น นี่มันค่ายทหารชัดๆโอ้ย
Project Sunshine side effect, the bone sperm whale.
เดี๋ยว โบน โบนสเปอร์เวลมาแล้ว อืม ปลาวาฬด้วยนะ ตัวมันใหญ่เดี๋ยว อาจจะสู้ยากหน่อย แต่ไม่เป็นไร
Hear that this whale was released to soften up our country for the final.
เราต้องสู้ได้ เราต้องสู้ได้ โอ้โห จะกัดมันเข้าไปเนี่ย เอ้า โอ้ย โอ้ย ใจเย็น โอ้ย โดนมันสะบัดที ปิวเลย โอ้ย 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 มันกัด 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 โอ้ย ใจเย็น ใจเย็นนะ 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 ใจเย็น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  ของ้ำก่อนของ้ำก่อนอุ้ยโอ้ยโดนชน โดนชน นี่เนี่ยโอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้ยจะตายโอ้ยโอ้ยตาย
Today, the whale and its big seventeen pound brain proved to be just too much for the vicious but dim-witted shark.
โอ้ my god ไม่ ไหว เอาใหม่ <laughs> ตายเลย
I feel compelled to remind you
เย
that if you disagree with any of my conclusions, then it's possible that you are a victim of America's classified mind control weapons program.
้ ไอ้เขียวๆอะหายากมากหรือไม่บ้างอาจจะต้องไปเก็บมานอกรอบก่อนนะแล้วก็คือค่อยๆกลับมา ค่อยๆกลับมาค่อยว่ากันอีกที อืม เดี๋ยวรอบนี้เราใส่อันนี้ก่อนเราอาจจะต้องไปฟาร์มก่อน อืมใช่เราอาจจะต้องไปฟาร์ม ก่อนอะไรก่อนนะ แล้วเราถึงจะค่อยเปลี่ยน โอเค เดี๋ยวไปลองไฟอีกสักทีหนึ่ง ไปลองไฟดู อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อฮะ เนี่ยแล้วดู quest มันให้ดิ น่ารักมากเลยอะ เดี๋ยวเราค่อยไปตามหาไอ้เขียวๆกัน แต่ว่าคงไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่ episode นี้อะทุกคน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวค่อยว่ากัน สู้ๆ
Project Sunshine side effect, the bone sperm whale.
สู้ได้ไหมเนี่ย เลือดมันกลับมาเท่าเดิมปะ โอ้ เลือดกลับมาเท่าเดิม ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะ อะไร ลองดู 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 งำ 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 โอ้ย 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 อะไรอะ โดนลุม อย่าลุมดิ อย่าลุมดิ อย่าลุม
This is just a prelude
โอ้ย อย่าลุม
to a full-scale cetacean invasion.
อย่าลุ ม นี่เน่ นี่เน่ อย่าลุม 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 เออ ตีกันไป อย่าลุมฉัน นี่มันยุทธการอะไรเนี่ย เฮ้ย อย่าลุมดิ ตีกันเองดิ อย่าลุม ขี้โกงอ่ะ มันลุมเราอ่ะ โอ้ยเนี่ย มันจะจะกัดแกเลย มายุ่งทำไมเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมว่ามันจุนนะ เฮ้ยครึ่งหลอดแล้ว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  นี่เน่นี่เน่อุ้ยโดน บินเลย บินเลย เออกินเพิ่มเลือดหน่อยไหนๆก็มาจุนแล้ว จุนแล้วอุ้ยหลบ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  หลบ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 นี่เน่งำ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 มันกระโดดหลบมันมีกระโดดหลบโอ้ยเจ็บเจ็บ เอ้ย ฉันก็มีหลบเหมือนกัน นี่เน่ มันกำลังงงมันกำลังมึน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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะได้แล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
I don't recommend eating boned sperm whale if you've had any recent dental bridging.
โอ้ยได้แล้ว เย้ finally oh my god โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเกิน <laughs> สำเร็จแล้วทุกคน แต่ตอนเนี้ย คือ เอ่อเดี๋ยวลองเดี๋ยวเราลองกลับไปตรงอื่นกันดูก่อนเนาะเนี่ยเดี๋ยวลองดูดูว่าเราจะไปหาไอ้เขียวๆได้จากที่ไหนได้บ้างนะคะ โอเคค่ะคือตอนนี้นึกไม่ออกว่าไอ้เขียวๆเนี่ยมันหาจากไหนอะไรยังไงนะคะแต่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยน body และมาใช้แบบนี้ก่อนเดี๋ยวออกพาไปดูข้างนอกนิดนึงเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวแม่บ้านจะไปเช็คก่อนนะคะว่าอันเนี้ยตัวมันก็จะเริ่มเขียวๆ เห็นปะ เอ้ยก็เท่ดีนะแต่เดี๋ยวว่าแม่บ้านต้องหา ไอ้ส่วนเขียวๆอ่ะเพื่อมาอัพซึ่งแม่บ้านคิดว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกเขาเรียกว่าอะไร สัตว์กลายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ละส่วนอ่ะใช้ไม่เหมือนกันอย่างอัน atomic อันใหม่ที่จะใช้อ่ะจะต้องใช้เขียวๆด้วยเพื่อมาอัพนะคะเดี๋ยวแม่บ้านคงจะไปนั่งหานั่งดูก่อนเนาะเดี๋ยวต้องหาข้อมูลเพิ่มเพราะว่าตอนนี้จำไม่ได้จริงๆว่าหาจากไหนเปิด quest เปิดอะไรแล้วก็คือแบบถ้าหาจาก quest อย่างเดียวก็แอบยากเหมือนกันนะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าหาจาก quest อย่างเดียวก็อาจจะต้องไปไล่เก็บ quest ที่มันให้ให้หมดอ่ะเออแล้วอันนี้ก็คือสรุปมันเป็น quest หาแบบ อะไรอะมันเป็น quest อันนี้ก็คือเหมือนหา quest ไม่ใช่ quest คือมันเป็น quest หาคนน่ะให้ตามหา อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเรา ค่อยว่ากันฮะ อืมเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคก็อ่ะสำหรับ episode สี่กันก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะก็คิดว่า episode ห้าแม่บ้านน่าจะไปตามล่าหาไอ้สีเขียวๆนะคะอาจจะไม่ได้เดิน quest หลักต่อนะคะเพราะว่าอยากจะเอามาอัพตัวเราจะได้อัปเกรดแล้วก็ทำ atomic กันนะคะเพราะฉะนั้น episode หน้า episode ที่ห้าจะเป็นการตามล่าหาไอ้เขียวๆมาเพื่ออัปเกรดกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย